สวัสดีค่ะ พี่น้องฝากน้องขวัญซื้อของให้ น้องมันซื้อไก่ให้ตัวหนึ่ง ไว้เอกขอพลกกะ
Ägg. She forget. She forget cooking egg.
อ่ะ
I have mycket.
เจ็บละขวัญ บอกซื้อไข่ให้แพงหนึ่ง มันฮอฟอเดอีมอรอนเอก
Ja, there's no problem. I have here too.
บอกขวัญซื้อไข่ให้ป้าแพงหนึ่งเด้อว่าสั่น <laughs> เออขวัญ
I talk with Frida, do you remember?
เอา
I talk. Ja, it's no problem.
Du har ringt hon
Ja.
självklart, vad sa hon?
Nej, jag förstår väl. Vi pratar lite grann
Ja.
hur det var sådär.
Du.
Det var inga problem.
Mm.
Hon skulle, när du blir, så du kan jobba igen då kan bara skicka ett sms och säga att du är pigg igen.
Ja. Är det hel vecka jag inte jobb, sa hon eller?
Den här veckan, jag sa att inte jag jobbar den här veckan.
Ja, bra.
Det förstod hon. Sen nästa vecka om då är jag pigg då.
Ja.
Det är bara att jag vet att du ringer eller skickar, att du skickar ett sms bara.
Ja. Ja, jag kan sms till henne om jag bra.
Och bara tala om att
Mm.
pigg igen. Så vill jag hälsa.
Mm.
Ja, det är tråkigt alltså.
Det är okej. กินน้ำหวานพี่น้องเวียนหัว นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็กินน้ำหวาน ต้องไข้ขึ้นไข้ขึ้นแน่แล้วแหละแต่ว่าพ่อใหญ่โทรไปลางานให้แล้วว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์บ่เฮ็ด หัวหน้าว่าบ่เป็นหยัง <laughs> Kan inte öppna sen jag <laughs>
Va?
Det är okej, försiktigt, det som kniv. Bara lämna tillbaka chilin bara.
Jaha.
Jag kan inte öppna, sen jag öppna över här. มันเปิดบ่ได้เขาก็เลยเอาเหล็กเจาะ
Ja.
<laughs> Kan sova.
Nej, jag vet inte. Kanske. Men hon var alldeles nyss upp på toaletten.
Aha.
Kanske inte, men ja, 5 minuter kanske.
Hon sagt med mig, hon vill äta någonting. Med.
Jag se här shopping.
Mm. Ja.
Ja, jag kan ta se.
Nej, inga fara, jag vet. Jag steker här. Lax.
Ja.
Laxfilé bara.
Ska jag ha den?
งั้นมันเปิดแพ็คก่อน ทอดปลาให้ร้าน ให้มันเอ็ดเองมันจะได้กินโพดต่อพี่น้องเลย อยากกินเมียงปลาเส้นมอน ซื้อปลามาให้ป้าเฮ็ด สิเฮ็ดเองหั่นล่ะให้ป้าสอนป้าก็เลยว่าเพิ่นหลับ ป้าก็หลับมื้อนี้ป้าไปนอนห้องพ่อใหญ่ เพิ่นก็เลยห้องนอนห้องแม่น้อยปกติค่ะเพิ่นมาเพิ่นสินอนกอดกับแม่น้อยล่ะมื้อนี้ มันผัดอันฮ้อน แม่น้อยก็เลยไปนอนห้องพ่อใหญ่ซะมื้อนี้ กินเมียงปลาเส้นม่อนตำแจ่วบักทั่ว ธรรมดาเนี่ยนะคะเดี๋ยวสิให้ร้านตำเองดอกบักแจ่วนะ แม่น้อยทอดอันนี้ไว้ถามมันซื่อๆมันตื่นขึ้นมาพุ่นล่ะ เดี๋ยวเขาจังมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าได้หยังกิน แรงงานทาส มันอยากกินมันต้องโขลกเดี๋ยวสิปรุงให้แม่น้อยโขลกบ่ได้แม่น้อยเวียนหัวแต่ว่าปลาทอดละทอดไฟอ่อนๆลวกขนมจีนไหม
อืมแค่กินเมี่ยงนี้
ไปเอาอยู่ในใต้ตู้ป้ามาเอาแบบเส้นสั้นนะลูก ใต้ตู้เสื้อผ้ามา เส้นกระปุนมาลวก อยากกินลาย มันบ่ค่อยกินผักดอกพี่น้อง เออรี่เฮากินแต่ผักอันสลัดกับผักซี่ ซื้อปลาลัก ปลาเส้นหม่อนบ้านเฮาน่ะพี่น้องเอามาทอดทอดออกมาแบบแต่แซ่บอยู่แม่น้อยห้อยพริกไทย ใส่พริกไทยแหน่ใส่เกลือแหน่รสดีจักหน่อย ทอดกลับไปกลับมาสองเทื่อก็พอ น้ำจิ้ม บ่มีถั่วลืมบอก บ่ได้สังเกตครัวเจ้าของ โอ้ยเส้นก็ได้เนาะยาวคัก เอา ได้ตัดให้แล้วนะ กินเบิ่งแซ่บบ่
เอ้า ป้าแม่
ป้าก็สิกินอยู่ เบิ่งมึงกินก่อน โอ้มันก็หักครึ่งเลยก็ได้แล้วมันจะยัดเข้าปากมึงยังได้เมิดน่ะ
ก็ทำไม่เป็นไง
เอาเฮีย
ใครบอกให้ถ่ายหนูก็ว่า
โอ้ก็ทายเบิ่งว่ามันอยากผักกะเหี่ยวคือคนเนาะ <coughs> ผักซื้อมาไว้ในตู้แล้ว <coughs> ฮัดแต่ป่วยบ่ได้กินจักเทื่อแซ่บบ่
อืม
ได้กินให้พี่น้องเบิ่งจักคำสองคำ